สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวกีฬาทาง vsport กำแพงเพชร .com กับดิฉันสวรักษ์คุ้มคงศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะ ทีมข่าวกีฬาของเราค่ะ ได้นำภาพข่าวกีฬาเด็ดๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ PN Soccer จัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน PN Soccer Cup ครั้งที่ 2 เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการออกกำลังกายภายใต้มาตรการ New Normal ค่ะ ที่สนาม PN Soccer ด้านในสวนเพชรรีสอร์ท นายทรงพลไม้หอมได้จัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน PN Soccer Cup ครั้งที่ 2 รุ่นประชาชนทั่วไป โดยมีนักกีฬาฟุตบอลจากพื้นที่อำเภอต่างๆ ในจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า 175 คน ชิงเงินรางวัลกว่า 20,000 บาท ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน และกระตุ้นให้ประชาชน เยาวชน หันมาใส่ใจออกกำลังกาย ด้วยการเล่นกีฬา เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่สำคัญยังหวังกระตุ้น ส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จะได้ห่างไกลจากอบายมุขและสิ่งเสพติดที่มีผลกระทบทั้งสุขภาพร่างกาย จิตใจ ครอบครัว และสังคมส่วนบรรยากาศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเต็มไปด้วยความสนุกสนานเป็นกันเอง ของบรรดานักกีฬาฟุตบอล ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล การเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันฟุตบอล 7 คนนะคะ แต่ก็ยังรักษามาตรการเฝ้าระวังโควิด -19 และเว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะ คนไทยเชื้อสายจีนนำเครื่องเซ่นไหว้กราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล รับเทศกาลตรุษจีนค่ะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร มีประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน ต่างนำพาครอบครัวและคู่รัก นำเครื่องเซ่นไหว้และเครื่องบูชา มาทำการกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ประดิษฐานอยู่โดยรอบองค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว เนื่องในวันปีใหม่จีน หรือเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ส่งผลให้บรรยากาศโดยรอบศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ถนนกำแพงเพชรสุโขทัย ตั้งแต่ช่วงทางโค้งก่อนถึงศาลไปจนถึงทางแยกเข้าวัดนาควัชรโสพลหรือวัดช้างมีสภาพการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรเร่งปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมากราบไหว้นั้นได้นำสิ่งของเครื่องไหว้รวมทั้งการเผากระดาษเงินกระดาษทองและข้าวของต่างๆส่งให้กับบรรพบุรุษกันอย่างหนาแน่นตลอดทั้งวัน ขณะเดียวกันเป็นประจำทุกปีในเทศกาลตรุษจีนจะมีผู้นำลิเกมาแสดงถวายเจ้าพ่อหลักเมืองหลังจากที่เคยกราบไหว้ขอพรบนบานศาลกล่าวเอาไว้และนอกจากนั้นยังมีการจุดประทัดถวายเจ้าพ่อหลักเมืองจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วโดยรอบบริเวณทั้งนี้เจ้าหน้าที่ดูแลศาลหลักเมืองจะคอยย้ำเตือนในเรื่องของการจุดธูปจุดเทียนการเผากระดาษเงินกระดาษทองและสิ่งของต่างๆที่ต้องรอให้ดับสนิทเสียก่อนเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดเหตุไฟไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะนั่นคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะที่ทุกเทศกาลก็จะมีประชาชนไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็บนบานศาลกล่าวกันด้วยนะคะไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะสาวเจ้าของเต็นท์รถมือสองใช้เวลาว่างสร้างรายได้ขายข้าวแกง 20 บาทเอาใจคนรายได้น้อยลูกค้าแวะเวียนอุดหนุนตลอดทั้งวันค่ะ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวขอพาไปอร่อยกับร้านข้าวแกง 20 บาท ตั้งอยู่เพิงเล็กๆ ริมถนนพหลโยธินขาขึ้น ช่วงบริเวณโค้งขี้เหล็กพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นร้านของนางสาวอรวรรณ ภูธนคุณชัย หรืออ้อ อายุ 32 ปี พร้อมด้วยครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันเปิดร้านขายข้าวแกง ในราคาจานละ 20 บาท เพื่อช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย รวมทั้งผู้ที่ต้องการประหยัดค่าครองชีพในแต่ละวัน ให้ได้รับประทานอาหารที่มีรสชาติอร่อย สะอาด ได้ปริมาณที่อิ่มสมราคา ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ โดยแต่ละวันจะทำกับข้าว 5 อย่าง ให้เลือกรับประทาน ตักราดข้าว 1 อย่าง 20 บาท 2 อย่าง 30 บาท เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงาน นักเรียน นักศึกษา และผู้มีรายได้น้อย แวะเวียนมาอุดหนุนรับประทานกันตลอดทั้งวันนางสาวอรวรรณหรืออ้อกล่าวว่าที่ตัดสินใจขายข้าวแกงในราคา 20 บาท เพราะว่าราคานี้เป็นราคาง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถรับประทานได้ วันหนึ่งก็จะทำกับข้าวกันอยู่ 5 อย่าง ทั้งต้ม ผัด แกง ทอด ถามว่าขาย 20 บาทได้อะไรบ้าง ตอบเลยว่าอันดับแรกเป็นความสุข รองลงมากำไรจากการขายเล็กๆน้อยๆ พอให้บ้านมีรายได้เสริม ดีกว่าปล่อยเวลาให้เลยผ่านไปในแต่ละวัน เพราะปกติแล้วที่บ้านจะขายรถมือสอง ระหว่างที่นั่งรอลูกค้ามาดูรถหรือมาซื้อรถนั้น น่าจะหาอะไรทำให้เกิดรายได้น่าจะดีที่สุด จึงชวนคนในครอบครัวมาช่วยกันทำข้าวราดแกงขาย รวมทั้งขายกาแฟควบคู่กันไปด้วย ในแต่ละวันหลังหักค่าใช้จ่ายต้นทุนและค่าแรงของแต่ละคนแล้ว จะเหลือเงินส่วนที่เป็นกำไรวันละ 400-500 บาท เก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว และช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ ของบรรดาลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาอุดหนุนในยุคเศรษฐกิจขาดความคล่องตัวแบบนี้ แต่ละวันจะเปิดขายตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไป แต่จะหยุดทุกวันพุธใครสนใจแวะมาอุดหนุนกันได้ ร้านข้าวแกง 20 บาท อยู่บนถนนพหลโยธินขาขึ้น บริเวณโค้งขี้เหล็ก ตรงข้ามโกดังบริษัทณัฐศักดิ์โฮมวัสดุจำกัด หมู่ที่ 8 ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โทรศัพท์สอบถามเส้นทางสั่งเมนูล่วงหน้าได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 0879121291 ค่ะ ไปรับประทานกันได้นะคะข้าวแกงราคาถูกเอาใจคนที่มีรายได้น้อยนะคะ ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรจากกิจกรรมแผนระดมพลปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ณบริเวณสถานที่สนามกีฬาที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพียงค่ะ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9:30 น.นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม แผนระดมพลปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ ณ บริเวณสถานที่สนามกีฬาที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพียง อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธีซักซ้อมแผนระดมพล ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก นายปีชันสามารถผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าการจัดกิจกรรมแผนระดมพลปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าไม้ในครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดไฟป่าเกิดขึ้นจริง สามารถระดมพลเข้าปฏิบัติการดับไฟได้ทันท่วงที พี่น้องประชาชนรอบเขตป่าไม้ได้เข้าใจพิษภัยที่เกิดจากไฟป่าและได้ช่วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าต่อไปในอนาคต สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาขยะในครัวเรือน เผาป่า เผาวัชพืชแห้ง เตรียมการปลูก รวมทั้งมีการรณรงค์ปลูกจิตสำนึก ร่วมกันลดเผา ลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อนามัยของประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยค่ะ กิจกรรมซ้อมแผนดับไฟป่านะคะ หากเกิดเหตุการณ์จะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ต่อเนื่องกันที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกำแพงเพชร เปิดอบรมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการคนต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านบ่อสำแสน ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมตามโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ คนต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการ คนต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย มีความรู้ความเข้าใจ ในพระราชกำหนดการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว รวมทั้งได้รับทราบถึงการบริหารจัดการ การทำงานของแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ลาว กัมพูชา เมียนมา ในประเทศ นางจรัสศรีสนามชัย จัดหางานจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยให้แรงงานต่างด้าวสามารถทำงานอยู่ในราชอาณาจักรได้ และทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรมีนายจ้างสถานประกอบการที่จ้างคนงานต่างด้าวจำนวน 1,300 แห่ง มีคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานจำนวน 5,692 คน จากทั้ง 3 สัญชาติ ซึ่งแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ทำงานในกิจการเกษตรและปศุสัตว์ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน 150 คน โดยผู้เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้ในเรื่องสิทธินายจ้างและแรงงานต่างด้าว แนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว การเข้าสู่ระบบประกันสังคมของแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติค่ะ ถือเป็นการอบรมสร้างการรับรู้และความเข้าใจในเรื่องของการจ้างแรงงานต่างด้าวค่ะ และช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ และต่อกันด้วยข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่มคุ้มราคา
Se liga nessa nova onda! Vem! Já cantei barabará, já cantei bereberê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Nesse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia, ah, delícia, a pegada é violenta, é meio sadomasoquista. Ah, delícia, quando eu danço na balada.
ไม่ต้องทำตัวเด่น แต่ก็ยากที่จะละสายตา กล้าเผชิญหน้าทุกความท้าทาย หนึ่งเดียวที่ผมเชื่อใจ คำว่าดีที่สุด หยุดเขาไม่ได้ Fortuner Legender และ Fortuner 2.4 ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
เฉาก๊วยชะกังราว กลับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านนะคะ ไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะ เริ่มแล้วเทศกาลตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงเทศกาลสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และคนจีนทั่วโลก คือวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ในปีนี้วันตรุษจีนตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมี 3 วันสำคัญคือ วันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว วันขึ้นปีใหม่จีนโดยเฉพาะวันไหว้ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและคนจีนทั่วโลกให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะด้วยวิถีชีวิตที่ทำอาชีพค้าขายเป็นหลัก จึงมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพ และการขอพรเรื่องโชคลาภ โดยในวันตรุษจีนของแต่ละปีของชาวจีนนั้นก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยช่วงเช้ามืดจะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเล่าเอี้ยะในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นการไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาผู้คุ้มครองบ้านเรือนที่มาปกปักดูแลให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขในส่วนของพ่อค้าคฤหบดีตามสถานประกอบการต่างๆทั่วจังหวัดกำแพงเพชรอย่างโรงงานคอนกรีตผสมซีแพคที่อำเภอคลองลานโดยนายสมพงษ์ พงสุทธิยากรพ่อค้าคนไทยเชื้อสายจีนผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดส.พงษ์เจริญก็ตั้งโต๊ะพร้อมเชิญเจ้าที่พระภูมิเทวดาผู้คอยคุ้มครองและแม่ย่านางรถที่ใช้งานต่างๆมาจอดบริเวณกลางลานเพื่อกราบไหว้ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือดูแลเครื่องจักรกลและเครื่องยนต์รถยนต์ต่างๆให้ปลอดภัยบนท้องถนนส่วนในช่วงสายขณะตะวันขึ้นก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษป่ายแป้ป๊อเป็นการไหว้เพื่อระลึกถึงพ่อแม่และญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้วเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีตามคติความเชื่อของชาวจีนจะไหว้ไม่เกินเที่ยงวันประมาณเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาหลังจากไหว้แล้วรอจนธูปหมดทุกคนในครอบครัวก็จะนำของที่ไหว้มารับประทานร่วมกันและแจกจ่ายแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน ด้านสิ่งของที่นำมาไหว้คือเนื้อสัตว์ต้มสุกซาเซ 3 อย่างหรือ 5 อย่างโงเซ เช่นเนื้อหมูไก่และเป็ดเป็นตัวตัวและอาหารที่มีความหมายเป็นมงคลเช่นอาหารจานเส้นอาหารจานปลาอาหารที่มีปลาหมึกแห้งและเมนูซุปใสหรือแกงจืดขนมมงคลเช่นจันอับขนมถ้วยฟูขนมเข่งขนมเทียนซาลาเปารวมทั้งผลไม้มงคล5หรือ7อย่างเหล้าน้ำชาและกระดาษเงินกระดาษทองหลังจากไหว้เสร็จก็จะเผากระดาษเงินกระดาษทองตามประเพณีแต่เนื่องจากในช่วงนี้มีการรณรงค์ไม่ให้เผากระดาษและงดเผาขยะเพื่อป้องกันฝุ่นพิษ PM 2.5 จึงทำการเผาในถังเพื่อลดควันไฟค่ะ เทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่จีนนะคะชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมีการกราบไหว้เทพเจ้าแล้วก็บรรพบุรุษกันค่ะต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะสำนักงานปปช.กำแพงเพชรขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำปิงค่ะ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ห้องประชุมโรงแรมชะกังลาวริเวอร์วิวชั้น 7 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการขับเคลื่อนและบูรณาการ การติดตามมาตรการป้องกันทุจริตด้านทรัพยากรสาธารณะ เพื่อป้องกันการทุจริตด้านทรัพยากรสาธารณะ โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้เกี่ยวข้องที่มีเขตพื้นที่ติดลำน้ำปิงเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจตามโครงการขับเคลื่อนและบูรณาการติดตามมาตรการป้องกันการทุจริตทรัพยากรสาธารณะโดยเฉพาะการลุกล้ำลำน้ำปิง นายพิเชษฐ์พิมพาผู้อำนวยการสำนักงานปปช.กำแพงเพชรได้กล่าวว่าปัญหาการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรสาธารณะเป็นปัญหาสำคัญและส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อประชาชนและสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากซึ่งที่ผ่านมาพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนในการทุจริตมีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและมีเจตนาแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายเช่นปัญหาการบุกรุกการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์และปัญหาสิ่งล่วงล้ำลำน้ำเป็นต้นดังนั้นคณะกรรมการปปช.จึงมีมาตรการในการป้องกันหรือปราบปรามการทุจริตต่อหน้าที่อย่างเป็นรูปธรรมโครงการดังกล่าวนอกจากจะอบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วยังจะได้มีการแบ่งกลุ่มระดมความคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาแล้วผู้เข้าร่วมประชุมจะได้ลงเรือสำรวจลำน้ำปิงเพื่อที่จะได้เห็นสภาพปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาร่วมกันอย่างแท้จริงนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าปัญหาเรื่องการลุกล้ำในทรัพยากรธรรมชาตินั้นไม่ว่าจะเป็นทางน้ำบนดินหรือแม้กระทั่งอากาศค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ทุกปัญหาย่อมมีทางออกโดยเฉพาะเรื่องการขออนุญาตให้ถูกต้องหากทำไม่ได้ก็ต้องถอยหรือยกเลิกไปตามระเบียบจังหวัดกำแพงเพชรมีลำน้ำปิงไหลผ่านที่มีความยาวกว่า140 กิโลเมตรมีทั้งเกาะแก่งและการลุกล้ำอยู่เป็นจำนวนมากจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ทุกฝ่ายต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ ถือเป็นการประชุมแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำปิงค่ะต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะจังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2564 ค่ะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายกองเอกชวลิตแสงอุทัยผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2564 โดยนายกองเอกบุญช่วยหอมยางเย็นรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรว่าที่นายกองเอกสุวิทย์สันตติวงศ์ชัยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยนางนวลจันทร์แสงอุทัยประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชรและคณะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมกิจกรรม ในพิธีนายกองเอกชาวริศแสงอุทัยผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเครื่องทองน้อยด้านหน้าป้ายอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอส.ที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ประธานและแขกผู้มีเกียรติจำนวน10ท่านทอดผ้าบางสกุลและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมจำนวน10ชุดพระสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีกรวดน้ำรับพรพระธรรมพันธ์พิราชเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าอาวาสวัดคูยางพระรามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นว่าที่นายกองเอกสุวิทย์สันตติวงศ์ชัยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวรายงานแก่ประธานในพิธีและผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกำแพงเพชรประธานในพิธีได้อ่านสารพร้อมมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานสมาชิกอส.จำนวน1ทุนค่ะ ถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะคะไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะขนมเทียนขนมเข่งทำแทบไม่ทันยอดสั่งไหว้ตรุษจีนปีนี้กว่า800กิโลกรัมหลังรับออเดอร์เพียง2วันเกณฑ์คนทำข้ามวันข้ามคืนสร้างรายได้ในช่วงโควิด -19 ค่ะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวขอพาไปดูกระบวนการทำขนมเทียนและขนมเข่งสำหรับไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ โดยร้านได้ตั้งอยู่ที่ตลาดย้อนยุคนครชุม เลขที่ 188/1 หมู่ที่ 5 ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเจ้าของร้านบอกกับเราว่าได้เปิดรับออเดอร์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนทุกๆปี โดยทำมานานกว่า 20 ปีแล้ว และเพิ่งเปิดรับออเดอร์ได้เพียง 2 วัน ก็มียอดสั่งขนมกว่า 800 กิโลกรัมแล้ว ซึ่งได้รวบรวมบุคคลในครอบครัว และชุมชนที่ว่างเว้นจากงาน มาช่วยกันลงมือผลิตเพื่อจำหน่าย หารายได้เลี้ยงครอบครัว โดยจัดเตรียมทุกอย่างตั้งแต่ ขั้นตอนการกวนแป้ง การผัดเครื่อง การเย็บกระทง คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพอย่างดี พร้อมกับสูตรการทำขนมเทียนและขนมเข่งที่ได้มาจากรุ่นบรรพบุรุษโดยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใกล้เข้าสู่การไหว้ตรุษจีนของคนไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดกำแพงเพชร ก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันมากมาย จนถึงขั้นทำขนมข้ามวันข้ามคืนสำหรับขนมเทียนสูตรของร้านเรานั้น ได้นำแป้งมัน แป้งเท้า มากวนผสมเข้าด้วยไฟปานกลาง โดยใช้เวลากวนนานกว่า 30 นาที จนแป้งนั้นเหนียว จากนั้นพักทิ้งไว้แล้วนำมาปั้นใส่ไส้ที่เตรียมไว้ พร้อมกับแช่ลงไปในถาดน้ำมัน เพื่อให้แป้งเกาะตัวเป็นทรง โดยเครื่องของไส้ขนมเทียนนั้น จะมีความกลมกล่อมของถั่วเหลืองกับกุ้งแก้ว ที่นำมาผัดให้เข้ากัน รสชาติดีเยี่ยมอร่อยในสูตรเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร สำหรับขนมเข่งนั้นก็ใช้แป้งตัวเดียวกันกับขนมเทียนนำมากวนผสมใส่น้ำใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลปี๊บและนำใบตองมาเย็บให้เป็นรูปทรงกระทงขนาดพอเหมาะจากนั้นก็ตั้งซึ้งนึ่งให้พร้อมกันนำขนมเข่งที่เทลงไปในกระทงไปนึ่งให้สุกโดยใช้ระยะเวลา 20 นาทีก็จะได้ขนมเข่งที่มีความหอมแป้งเหนียวนุ่มน่ารับประทานหลังจากนั้นก็ใช้สีผสมอาหารแต้มลงไปก็เป็นอันเสร็จพร้อมขายได้ทันที นางสาววริศราอินทนอยอายุ 47 ปี อยู่บ้านเลขที่ 188/1 หมู่ที่ 5 ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าของร้านเล่าว่าสูตรนี้ได้มาจากรุ่นป้า และตนเองก็ทำขายในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปี ยาวนานมากว่า 20 ปีแล้ว โดยแรกๆก็ทำขายไม่มากนัก แต่พอช่วงหลายปีหลังมานี้กลับมียอดขายที่สูงขึ้น โดยได้เกณฑ์คนในครอบครัวและชุมชนกว่า 20 คน มาช่วยกันทำเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ส่วนปีนี้คาดว่าคงเจอวิกฤตโควิด -19 คงจะมียอดไม่เยอะ แต่กลับมีลูกค้าสั่งมากถึง 800 กิโลกรัมภายใน 2 วัน ซึ่งคงต้องทำกันข้ามวันข้ามคืน เพื่อส่งให้กับลูกค้าทานไหว้ในวันตรุษจีน ส่วนใครอยากจะลองซื้อไปรับประทานหรือนำไปไหว้ ก็สามารถสั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0821691532 หรือจะแวะมาที่ร้านได้ตลอด รับรองความอร่อยที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ การันตีความอร่อยขนมเทียนและขนมเข่งไปกันได้ที่ร้านนี้นะคะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ พิธีบวงสรวงปู่ศรีสุโธ วังนาคินกำแพงเพชร ขณะทำพิธีค่ะ ได้มีผู้ร่วมงานมีอาการแปลกๆ เหมือนกับว่ามีบางอย่างเข้าสิง เชื่อว่านี่คือบริวารพญานาคมาเข้าสิงเปิดบารมีค่ะ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วังนาคินกำแพงเพชร ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 26/3 หมู่ที่ 2 ตำบลคลองแม่ลาย อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งที่นี่เป็นอีกแห่งที่มีผู้ศรัทธาในองค์พญานาคราช จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งในเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน และการเงินกันอย่างมากมายโดยได้มีการอัญเชิญพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา จากคำชะโนดมาประดิษฐาน ให้ผู้ที่ศรัทธากราบไหว้ขอพร พร้อมสร้างหลักเมืองนคราช และพญานาคทั้ง4ตระกูลตามความเชื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้สักการะกันอีกด้วย โดยในวันนี้นั้นได้มีการประกอบพิธี บวงสรวงสถิตดวงญาณเทวรูป องค์ปู่พญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธที่ได้หล่อขึ้นมาใหม่ และพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบโบราณ เพิ่มโชคลาภเมตตามหานิยม แก่ผู้ศรัทธาและคณะศิษย์ที่มาร่วมงานณวังนาคินกำแพงเพชรแห่งนี้ โดยผู้เข้าร่วมจำนวนมากต่างพากันสวมใส่ชุดขาวขนาดร่วมพิธี โดยช่วงหัวค่ำได้มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อมาเจ้าพิธีได้นำผู้ศรัทธาทำพิธีส่งน้ำพร้อมกับเปิดผ้าปิดตาแกะองค์ปู่ศรีสุโธ โดยได้ทำพิธีกล่าวอัญเชิญดวงญาณให้มาประทับณเทวรูปดังกล่าว จากนั้นนางรำก็ได้ทำการรำถวาย ซึ่งก็ได้ทำการต่อชะตา แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ ให้พ้นภัยมีโชคลาภด้วย นายกฤษณพงษ์นาคจันทร์อายุ 37 ปีร่างทรงปู่นาคราช และเจ้าของสถานที่วังนาคินกำแพงเพชรเล่าว่า ตนเองเชื่อและศรัทธาองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมานั้นตนได้เจอกับปาฏิหาริย์มากมาย และคนรอบข้างก็ได้พบเห็นเหตุการณ์แปลกๆมากมายเช่นเดียวกัน โดยตนนั้นได้จัดพิธีต่างๆตามช่วงเวลาสำคัญๆมาตลอดทั้งปี ให้ผู้ที่มีความรักเคารพในองค์พญานาคได้มีส่วนร่วมเพื่อความเป็นสิริมงคล และไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงคำชะโนด ส่วนในวันนี้ตนเองมีความตั้งใจจะสร้างเทวรูป องค์ปู่ศรีสุโธองค์ใหม่ และทำพิธีนี้ขึ้นมา ก็เพียงอยากให้ทุกคนมีความโชคดี และมีพลังในการต่อสู้ชีวิต ในยามที่ยากลำบากในยุคโควิด -19 ขณะที่พิธีกรรมกำลังทำอยู่นั้น ผู้ที่มาร่วมงานต่างมีอาการแปลกๆ คล้ายกับมีบางอย่างเข้าสิงร่าง ได้ลงไปนอนกลิ้ง เลื้อยไปเลื้อยมาบนพื้น บางรายมีอาการร้องไห้ ห้ามเสียงสั่นไม่เป็นตัวของตัวเอง ตามความเชื่อเล่าว่า นี่คือยานของบริวาร องค์ปู่ศรีสุโธ มาเข้าสิงร่างเพื่อเปิดบารมีแก่ผู้ศรัทธา เมื่อพิธีการทุกอย่างเสร็จสิ้น ต่างคนก็พากันมาส่องเลขจากโอ่งเงินโอ่งทอง และเลขหางประทัดที่เชื่อว่างวดที่จะถึงนี้ จะมีความโชคดีกันแบบถ้วนหน้า โดยเลขดังกล่าวจากหางประทัดคือ 876 83 ส่วนเลขในโอ่งเงินโอ่งทองนั้น ก็ตามดวงของแต่ละคนค่ะ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ บางคนก็โชคดีกันไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวกีฬาและข่าวสังคมรอบบ้านที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีอะไรให้น่าติดตาม ติดตามชมทาง www.vsportkamphaengphet.com อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube vsport TV ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรากันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ